ครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ถนนคนเดินสันกำแพงนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปหลายวันนะครับผม ช่วงนี้ก็ยุ่งๆนะครับ วันนี้ก็พามาเที่ยวที่ถนนคนเดินสันกำแพงนะครับผมจะมีทุกวันเสาร์นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยรู้จักกันนะครับผม จะอยู่นอกเมืองเชียงใหม่นะครับ มาประมาณสัก 5-6 กิโลนะครับ ซึ่งบรรยากาศก็เป็นแบบว่าตลาดนัดชาวบ้านนะครับผม มีความเป็นแบบว่าชาวบ้านของกินของใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเปรียบเทียบกับถนนคนเดินที่ประตูท่าแพหรือว่าถนนคนเดินวัวลายเนี่ย ที่นั่นจะมีความเป็นแบบว่าสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ สูงแล้วก็ส่วนถนนคนเดินสันกำแพงเนี่ยก็เหมือนบรรยากาศตลาดนัดทั่วไปของต่างจังหวัดนะครับผม สินค้าก็จะมีความที่ราคาถูกกว่านะครับ แล้วก็ปริมาณเยอะกว่านะครับผม คือเน้นขายให้กับชาวบ้านด้วยกันเองนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นการมาประมาณครั้งที่ 3 ของผมนะครับ ขนาดผมอยู่เชียงใหม่มา 5-6 ปีนะครับ ก็ไม่ค่อยได้มาบ่อยเท่าไหร่เพราะว่าทำงานนะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ดูจากนักท่องเที่ยวหรือว่าคนมาเที่ยวนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนหน้านี้ผมมาเที่ยวที่ถนนคนเดินที่สันกำแพงอ่ะ ชาวบ้านเยอะมากนะครับ คนในพื้นที่ของเชียงใหม่เองนะครับผม แต่ตอนนี้ก็คือเริ่มเท่าที่เห็นก็คือไม่ได้หนาแน่นเท่าแต่ก่อน ผลพวงก็น่าจะมาจากเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับ รวมถึงเศรษฐกิจไทยเองก็ซบเซาหนักนะครับผม ตอนนี้คือผมจะเปรียบเทียบตั้งแต่ เอาแค่ปีที่แล้วละกัน มันเห็นได้ชัดว่าเศรษฐกิจแย่หนักนะครับผม คนไม่มีกำลังซื้อนะครับ ซึ่งเชียงใหม่ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวก็ได้รับผลกระทบอย่างสูงนะครับผมสำหรับที่ถนนคนเดินสันกำแพงนะครับ จะมีสินค้าที่เป็นของท้องถิ่นเยอะนะครับผม แล้วก็ราคาที่เป็นมิตรภาพนะครับ ของกินเยอะครับผม ถ้าใครมีโอกาสน่ะ ลองแวะมาดูนะครับ สมมุติมาเที่ยวเชียงใหม่ใช่ไหมครับ วันเสาร์ลองแวะมาเที่ยวข้างนอกดูนะครับ สามารถนั่งรถผ่านแอปอะไรมาก็ได้นะครับ หรือว่าจะเรียกรถแดงหรือว่ารถที่มีบริการสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ เขาน่าจะมาส่งนะครับ แต่แนะนำว่าให้ตกลงราคาก่อน ผมก็แวะมาซื้อน้ำลำไยนะครับผม มาดื่มชิมรสชาติก็หวานสดชื่นนะครับผม ขาดน้ำตาลไม่ได้นะครับช่วงนี้ 25 บาทครับไม่แพงครับ ถ้าซื้อ อันนี้ผมจะเปรียบเทียบตลาดหลายตลาดนะ เอาเป็นความจริงแล้วกันเนาะ ถ้าซื้อหลังมอตลาดหลังมอจะประมาณ 35 บาทนะครับ แต่ถ้าซื้อที่ตลาด ถนนคนเดินสันกำแพงจะตกอยู่ที่ 25 บาทนะครับผม บรรยากาศก็ชิลๆนะครับผม หรือว่าใครจะ มาเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่นะครับเผื่อเป็นเศรษฐีรายใหม่นะครับผม คือ mood บรรยากาศผมชอบความมัน relax กว่า มัน relax ดีนะครับสำหรับถนนคนเดินสันกำแพงนี่นะครับ ของกินเยอะครับ ถ้าใครที่เคยมาเที่ยวเชียงใหม่อ่ะในตัวเมืองอ่ะผมอยากให้ลอง ถ้ามีโอกาสให้ลองมาเที่ยวเชียงใหม่รอบนอก ในเมืองดูนะครับ มันจะมีบรรยากาศของความผ่อนคลายนะครับผม คือบรรยากาศชาวบ้านแบบต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับ หลายคนอาจจะชอบบรรยากาศในเมือง แต่ผมคิดว่าหลายคนก็มีคนชอบบรรยากาศแบบ slow life แบบรอบนอกนะครับผมรถไม่เยอะเดินทางง่ายอะไรเงี้ยครับ วันนี้ผมก็ได้แค่น้ำลำไยนะครับผม เพราะว่าก่อนออกมานี่คือกินข้าวเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ออกมานะครับ มันทำให้ความหิวความอยากเราไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่นะครับผม อีกอย่างหนึ่งเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็เลยช่วงนี้ผมใช้เงินแบบประหยัดมากจนถึงมากที่สุดเท่าที่เคยทำมาในชีวิตเลยนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีรายได้เราน้อยเราก็ต้องใช้น้อยครับ ถ้าเกิดเราใช้เกินตัวนี่คือลำบากแน่นอนครับ สำหรับช่วงนี้ถ้าผมลงคลิปช้าไปต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า คือ พูดตามตรงก็คือเศรษฐกิจไม่ดี ผมก็ต้องทำงานแบบจริงจัง แล้วเวลาเหลือในการมาทำคลิปแบบมันมีน้อยมาก บางที ถึงห้องประมาณ 4-5 ทุ่มใช่ไหมครับ มันเหนื่อยมาก แล้วก็เราต้องการพักผ่อนนะครับ บางทีตัดวิดีโอเสร็จแต่ยังไม่ได้ให้เสียงนะครับ เพราะวิดีโอบางอันไม่ได้พากย์ไม่ได้แบบ ให้เสียงสดตอนนั้นนะครับผม ตอนนี้ คุณภาพในการตัดต่อของผมจะอยู่ที่แค่ 2K นะครับ เพราะว่าคอมพิวเตอร์พังไปแล้วนะครับ ผมไม่สามารถตัด 4K ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคอมพิวเตอร์ตัวเก่าก็มันเป็นคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าครับ มันไม่สามารถตัด 4K ได้ด้วยครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วชอบ ในการท่องเที่ยวการเดินทางนะครับ เปิดคลิปนี้มาเจอก็สามารถ กดติดตามผมได้นะครับผม ถ้ามีเวลาว่างผมจะพาไปเที่ยวที่ใหม่ๆนะครับ แบ่งปันบรรยากาศเรื่องราวในการเดินทางการท่องเที่ยวนะครับ ยังมีที่ท่องเที่ยวอีกหลายที่ที่ผมยังไม่ได้ไปนะครับ อันนี้ต้องยอมรับตามตรงเนาะ เพราะว่ามันเป็นบางที่มันจะอยู่ไกลจากเชียงใหม่นะครับผม ซึ่งผมก็มีแผนที่จะไปอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวรอหลังผมเคลียร์หนี้สินให้เสร็จประมาณหนึ่งก่อน ผมก็จะไปท่องเที่ยว แล้วก็เก็บภาพเก็บบรรยากาศ มาให้ฝากให้ทุกคนได้ดูนะครับผม คือตอนนี้ก็กำลังจัดการกับปัญหาหนี้สินที่มีอยู่นะครับ ให้มันเบาบางขึ้นแล้วน่าจะมีความสุขและแฮปปี้กันขึ้นนะครับผม นะครับ ถ้าใครสนใจปลาหมึกก็สามารถมากินได้นะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ